ข้อเสียตัวนี้ก็คือพวกรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้หรือว่าที่ผมเห็นนะครับจากที่ผมสังเกตเนี่ยคือเขาจะ แค่นี้เลย ง่ายๆไม่ต้องทำอะไรเลย สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับนินจากร้าน WILD Selection Outdoors นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเต็นท์ Canyon สอง คนนะครับเป็นมาใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสอง มาดูกันว่าเต็นท์ตัวนี้มันมีความพิเศษยังไงวันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองแกะหรือลองเล่นเลยก็คือสดๆก็เดี๋ยวมา test กันว่ามันเป็นยังไงวันนี้ผมก็มีตัวชั่งน้ำหนักนะครับว่าตัวนี้หนักกิโลตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สามกิโลจุดสามร้อยสี่สิบกรัมนะครับ นี่อันนี้มันก็ล็อกไว้แล้ว ความยาวอยู่ประมาณหกสิบเซนนะครับกว้าง เกือบเกือบสามสิบเซนสูงก็ยี่สิบสองเซนติเมตร เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ มาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ด้านในเนี่ยมีอะไรให้มาบ้างจะมีอะไรให้มาบ้างตัวนี้ค่อนข้างเก็บง่ายนะครับตรงที่ว่ามันเป็นเหมือนถุงกระเป๋าแบบนี้ก็จะใส่ครอบแล้วก็ค่อยรัดได้เลย จะง่ายต่อการเก็บนะครับถุงแล้วก็น่าจะสายรัดอีกอันหนึ่งหรือว่าแถม มาก็ไม่รู้จะมีสมอบกเป็นสมอบกอลูมิเนียมน้ำหนักเบาสิบตัว ข้างในก็จะเป็นรูปทรงคล้ายร่มนะครับอย่างเคยเห็นในคลิปเขาแค่ดึง อ๋อ แค่นี้เลย ง่ายๆไม่ต้องทำอะไรเลยกางง่ายจัด เชือกก็จะมีให้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเคลือบ พี ยู อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น free stand ด้วยนะครับคือไม่ต้องปักสมอบกสามารถกางนอนได้เลยสำหรับสายขี้เกียจหรือว่าเป็นบางพื้นที่ที่ไม่ต้องล็อกกับพื้นดินนะครับก็สามารถเอาไปกางได้ โอเคครับก็เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันนะครับแบบว่าจากที่ได้ลอง test ไปเนี่ยก็คือกางง่ายกางง่ายจริงๆแค่ดึงสองจุดจบเลย นะครับตัวนี้ก็จะกางขึ้นมาแล้วส่วนเรื่องน้ำหนักสามกิโลถ้าสำหรับผมก็แนะนำให้เป็นสายสายเดินป่าน่าไม่เหมาะก็คือน่าเป็นสายพวก biker ขึ้นแล้วอยากได้กางง่ายๆ นะครับก็ตัวนี้ก็เหมาะแนะนำเลยการกันน้ำตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน มิลลิเมตรนะครับแล้วก็เคลือบด้านในตามปกติ กันลม อ่ะประมาณนี้นะครับ ถ้าโดนฝนมันหนักอ๋อข้างบนก็ที่เป็นท้องช้างก็จะไม่เป็นนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวสองคนถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยแนะนำเป็นนอนคนเดียวดีกว่า เพราะอย่างที่รู้กันว่าถ้าเป็นเต็นท์สอง ให้นอนหนึ่งก็ซื้อเต็นท์สองนอนสองก็ซื้อเต็นท์สามนะครับตามหลักทั่วไปถ้าอยากได้แบบสบายๆวางสัมภาระอะไรข้างในด้วยนะครับข้อเสียตัวนี้ก็คือพวกรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้ หรือว่าที่ผมเห็นนะครับจากที่ผมสังเกตเนี่ยคือเขาจะ ไม่ค่อยแถมพวกอ่าเป็นกาวชีทให้แล้วส่วนเรื่องเรื่องลมผ่านเนี่ยให้โอเคอยู่นะเพราะว่าหน้าต่างเขาก็มีทั้งสองฝั่ง ตรงด้านประตูแล้วก็ยังจะมีด้านข้างทั้งสองฝั่งอยู่ลมก็โฟผ่านออกทุกทิศทางสบายนะครับตัวนี้ครับ นี่บริเวณด้านในนะครับ ถ้าถ้าพูดถึงเรื่องการกันแสงเนี่ยผมว่า เอาได้ดีเลยนะถ้าเราปิด ตัวไฟชีต ดูดิ ถ้าเทียบจากแดดข้างนอกอะตอนนี้แดดแดดแรงจริงเป็นแดดช่วงสี่โมงเย็น นะครับ ก็คือแล้วแดดเข้าฝั่งด้านนู้นด้วยโอเคเรื่องการกันแดดได้อยู่นะครับ ส่วน หน้าต่างถ้าถามว่าข้างในร้อนไหม ก็จะมีหน้าต่าง ด้านหลังคือตรงนี้นะครับอันนี้อาจจะยังลืมเปิดก็ขออภัยด้วย แล้วก็จะมีด้านบน ถ้าไม่อยากให้ร้อนก็ไม่ต้องปิดไฟชีตปิดแค่ตัวมุ้ง นะครับก็อากาศโฟดีเรื่อยๆสบายข้างใน ตัวมุ้งก็จะเป็นแบบ บี สาม กันแมลงอยู่แล้วนะครับ พวกนี้แล้วก็จะมีช่องใส่สัมภาระ เล็กๆน้อยๆมือถือนอนดูได้นะครับ ข้อดีคือถุงมันใหญ่นะครับแล้วก็เก็บง่ายกางง่ายจริงหรือว่าใครที่กางเต็นท์เราไม่ค่อยเก่งเนี่ยแนะนำเลยนะครับว่าตัวพวกนี้ดีปัญหาพวกการเก็บที่ว่าต้องพับเล็กๆให้มันขนาดพอดีเนี่ย ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์เลยนะครับทรงถุงแบบนี้จะเป็นพวกเต็นท์ตัวใหญ่เต็นท์กระโจมเต็นท์ใหญ่ๆเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนเป็นแบบนี้หมดนะครับให้ได้เก็บได้ง่ายแค่นี้เลยไม่ต้องกลัวว่าเราว่ามันพองแล้วจะต้องรีดลมหรือว่าพับให้เล็กมากๆไหมแบบแต่ก่อนคือไม่ต้องแล้วนะครับผมก็จะเอาสมอบกไปล้างอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ค่อยมายัดข้างได้อืม เสร็จเรียบร้อยเก็บ แค่นี้เลย วันนี้ก็ขอลาไปกับเต็นท์ Canyon ขนาดสองคนนะครับ เพียงเท่านี้แต่ถ้าครั้งหน้ามีเต็นท์อะไรที่น่าสนใจอีกเนี่ยมารอรับชมได้เลยนะครับหรือว่าอยากดูเต็นท์ตัวไหนของ naturehike ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับขอกันมาเข้ามาได้และที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมจะได้ มีกำลังใจทำคลิปเต็นท์ต่อไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ขอลาเท่านี้ครับสวัสดีครับ ไปบ๊ายบาย
สำหรับท้ายคลิปนี้ ก็คงพูดได้แค่ว่า ไม่ว่าม้าจะวิ่งเร็วแค่ไหน แต่ก็คงต้องแพ้ลา เพราะว่าวันนี้จะลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ